สวัสดีครับผมหนุ่มอ๊อบคนก้นครัวครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองไปเนาะมื้อนี้ผมสิมาเฮ็ดยำเล็บมือนางครับผม นี่ครับวัตถุดิบของเขา เล็บมือนางเนาะตีนไก่เนาะ อ่าส่วน ผสมก็มี นี่ครับ น้ำตาลเคี่ยว น้ำกระเทียมดอง น้ำมะนาว น้ำปลา พริกโขกหยาบ หอมแขก หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ เนาะ ส่วนประกอบก็มีส่ำนี้แล้วก็ขึ้นช่ายขึ้นช่ายนี่บ่ทันหั่น เอาผมเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มเฮ็ดกันเลยครับ มาครับมาเริ่มเฮ็ดกันเลย ผมจะใส่ น้ำตาลน้ำตาลเคี่ยวนะครับ ใส่ไปก่อน น้ำตาลเชื่อมละ แล้วก็ตามด้วย นี่น้ำกระเทียมดอง ประมาณสองช้อนโต๊ะกะเอาครับ น้ำบักนาวกับสองช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลา สองช้อนโต๊ะ อืม เสร็จแล้วก็พริกพริกโขกหยาบ ผมก็ผมก็จะใส่ผงปรุงรสน้อยนึงนะครับนิดเดียว อืม ไม่ต้องใส่หลาย เพราะว่า เล็บมือนางเขามันบ่หลายปานใด ก็ ลองลองลองชิมจักหน่อยนะ เปรี้ยว เปรี้ยวหวาน เค็มหวานได้เดี๋ยวเพิ่มน้ำปลาไปหน่อยนึง อืม อืมตอนนี้ได้แล้วครับ เปรี้ยว หวานเค็มเผ็ด ครบเลยครับเนี่ย แล้วเขาเอาเขาเอาเล็บมือนางใส่ลงไป เล็บมือนางผมกับผมกับมักแบบแบบเปื่อยได้เลยพี่น้อง เอาไปเอาไปล้างน้ำแล้วก็มามาอุ่นเออมา ต้มฆ่าเชื้อ บ่โดนครับ มันสามสี่ที เอา บัดนี้เราก็จะจะใส่ผัก ผักที่เราเตรียมไว้เลยเนี่ย เขือเทศหอมแขกหอมหัวใหญ่ขึ้นฉ่ายใส่เข้าไป อันนี้ก็เป็นเมนูกับแกล้มนะครับเนาะ เมนูกับแกล้ม ใส่ผักหลายๆ เอามา ซิมเบิ่งอีกเทื่อนึง ซิมแบบแบบมีแบบนี้ซิมแบบมีผักมี เล็บมือนางพร้อม ครับซิมเบิ่ง เต็มเต็มคำแล้วครับ อืม แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย เอาเดี๋ยวเขาตัก ตักใส่ถาดกันเลยครับ แล้วก็กินเนาะ เดี๋ยวผมจัดถาดกันเลยครับ เอาพี่น้องสวัสดีอีกทีนึงครับสวัสดีอย่างเป็นทางการครับพี่น้อง ผมเฮ็ดเสร็จละไม่ได้เกิด เทใส่ถาดเรียบร้อย เอาพี่น้องพูดละอุ้ย ยำเล็บมือนาง พี่น้องเป็นตะกินแท้ มามามา กิน ยำเล็บมือนางครับหนุ่มอ๊อบคนก้นครัวนะครับเล็บมือนางสไตล์ของหนุ่มอ๊อบเนี่ย เอาพี่น้องมากินน้ำกัน แซ่บๆน้ำกัน อืมพี่น้อง ผักกระไรดิ ผัก หลายๆมา อืม อืม ตีนไก่เล็บมือนาง ยำไป กึดกึดถึกกระดูกอ่อนถึกเอ็นยังแซ่บเลยพี่น้อง ขึ้นช่ายกับเขือเทศ อืม ตีนไก่ตอนใหญ่ๆ เนี่ย ตีนไก่อะ ล้นล้นซ่อนเลยเนี่ยครับ อืมเหี่ยปะเนาะ อืม ตักแต่ละเทียนนี่ โอ้มีแต่คำสาใจครับ อืม เป็น เป็นเมนูกับแกล้ม แต่ว่า กินเบอร์นี่ก็อยู่ท้องได้คือกันเนี่ยครับ <laughs> ตักน้ำมาน้ำ อืม อืม แซ่บครับพี่น้อง แซ่บหลาย จากแต่ละคำนี่ล้นอั่นซ่อนเลยนะครับ <coughs> อืมตอนบักเขือเทศ หอมหอมแขก หอมหัวใหญ่ อืม น้อง <coughs> เห็นบ่เนาะ เป็นน้ำเป็นน้ำเสียงเลยครับ เบื้องอาจจะชัด อืม ตีนไก่อ่ะ โอ้ยพี่น้อง คำยังไงคำสะใจ อืม พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเลยครับ กันอยากหยังก็เฮ็ดรถเฮ็ดตามใจเจ้าของแหละ ว่าแต่อยากหยังเฮ็ดรถ เฮ็ดบ่ยากหรอกพี่น้อง ขึ้นช่าย ลูกตีนไก่ ไงดีครับตีนกัน <coughs> เล็บมือนาง เล็บมือนางนี่ไง นี่สดน้ำน้ำ หล่นสอนหล่นบวงเลย สะใจอีหลี เอา สำหรับที่นี่ หนุ่มอ๊อบคนก้นครัวลาลาพี่และน้องไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับผมหนุ่มอ๊อบคนก้นครัวครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองไปเนาะมื้อนี้ผมสิมาเฮ็ดยำเล็บมือนางครับผม นะครับวัตถุดิบของเรา เล็บมือนางเนาะตีนไก่เนาะ ส่วน ผสมก็มี นี่ครับ น้ำตาลเคี่ยว น้ำกระเทียมดอง น้ำมะนาว น้ำปลา พริกโขลกหยาบ แล้วก็ หอมแขก หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ เนาะ ส่วนประกอบก็มีสมีแล้วก็ขึ้นช่ายขึ้นช่ายนี่บ่ทันหั่น เอาผมเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มเฮ็ดกันเลยครับ